โอเคครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านเลยเข้าสู่เกม ARK Survival นะครับในเกาะสวรรค์อีกเช่นเคยนะครับคิดว่าวันนี้เราน่าจะได้เวลานะครับที่เราจะสร้างสวนปลูกผักขึ้นมานะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็เตรียมพื้นที่ในการปลูกเอาไว้เรียบร้อยเลยครับผมอยู่ทางด้านนี้เลยโอเค ลำดับแรกก็วางแปลงกันไปก่อนเลยครับ จุดแรกที่ผมจะวางก็จะเป็นช่วงนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นมาแบบสูงๆหน่อยแต่ว่าอย่าให้เลยนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวเราจะวางเรลลิ่งไม่ได้ประมาณนี้แหละน่าจะโอเค อันนี้คือจุดแรกนะครับ จัดลงไปเลยแล้วก็จะเว้นห่างกันประมาณสักนิดหน่อยนะครับเพื่อความสวยงามครับผม ประมาณนี้น่าจะได้มั้งโอเค จุดหนึ่งก็กะไว้ประมาณสัก1นิ้วนะครับที่ผมเว้นเอาไว้ วางลงไปเลย โอเคจุดสุดท้ายพอดีหรือเปล่าโอ้โหพอดีเป๊ะเลยครับผม เรียบร้อยครับทีนี้ก็ต่อลงมาด้านล่างนะครับต้องการประมาณสักชุดละ3แปลงครับผม วางลงไปเลยโอเคเรียบร้อยครับ แปลงที่2ต่อ เท่ากันหรือเปล่าน่าจะเท่าแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเป๊ะมาก เอาแค่แบบให้มันดูดีก็พอ จุดที่2เรียบร้อยครับผม จุดที่3ต่อเลย เอาให้เท่าหน่อย โอเค แล้วก็ลงมาด้านล่างครับ วางลงไปเรียบร้อยเหลืออีก2แปลงนะครับ ผมว่าน่าจะไม่พอที่เราจะปลูกได้ทุกชนิดหรอกเพราะว่าผมต้องการนะครับชนิดละ3อย่าง เอาเฉพาะอย่างที่มันแบบหายากๆหน่อยพวกเบอร์รี่ธรรมดาที่หาง่ายก็ไม่ต้องไปปลูกมันนะครับ ถ้ามีเวลาพื้นที่เหลือเยอะก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง ตอนนี้หลักๆเลยก็ต้องการเป็นนาโคเบอร์รี่กับพวกพืชผักหายากพวกนี้แหละ ทีนี้ก็มาเอาเมล็ดนะครับในตัวสามเขากันเลยครับผม สามเขามี seed ของอะไรบ้างมาดูกัน ตอนนี้ก็มีล็อกกะล็อตนะครับเอามาก่อนเฮ้ยเดี๋ยวกดผิดไปนิดนึง ต้องลบก่อนโอเคเอาล็อกกะล็อตมานะครับ แล้วก็จะมี long grass ครับผม stimberry ไม่เอาเอา citronal มา แล้วก็ savoroot มาด้วย แล้วก็จะมี narcoberry นะครับ ประมาณนี้มั้ง mejoberry ไม่รู้ว่าพอปลูกหรือเปล่าเอาไปเท่านี้ก่อนแล้วกัน โอเค ทีนี้ลำดับต่อไปจะเป็นการหว่านเมล็ดเนี่ยครับ เราจะปลูกอย่างละ3ชนิดก็พอแล้ว ใส่เป็น narcoberry ไปก่อนแล้วกันตรงนี้นะครับผม แล้วก็แปลงที่2กันเลยแปลงที่2เอาของอะไรดี เป็น citronal แล้วกันโอเค แปลงที่2เป็น citronal นะครับมันจะคล้ายๆกับลูกเลมอนนั่นแหละ ใส่ลงไปเลย แล้วก็อีกหนึ่งแปลงนะครับ ไปกันเรื่อยๆครับผมแปลงที่3เลยแปลงที่3นี่ขอเป็นแครอทแล้วกันนะครับผมแครอทล็อกกะล็อตโอเคอันนี้เลย เมล็ดมันจะคล้ายๆกันต้องอ่านชื่อดีๆนิดนึง ใส่ลงไป เราจะหว่านเมล็ดไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเดินน้ำครับผมเดินน้ำเสร็จก็หาปุ๋ยกันเลย ปุ๋ยก็เดี๋ยวเราไปจับเป็น Phiomia มาจะง่ายกว่านะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นของ long grass แล้วกัน ใกล้จะเสร็จแล้วครับ long grass อีกสักต้นหนึ่งเดี๋ยว long grass อยู่ไหนโอเค ต้นสุดท้ายจะเป็น sour root นะครับ ใส่ long grass เข้าไป ทีนี้ก็แปลงสุดท้ายเป็น sour root เลยครับผม โอเคใส่ไป อีกหนึ่งต้นนะครับ เรียบร้อยครับทีนี้ก็ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการต่อน้ำนะครับเพื่อที่จะมาจ่ายน้ำนะครับรดน้ำให้กับแปลงผักของเราเลยครับผม ให้เราเรียนรู้ engram มาก่อนเลยนะครับพิมพ์คำว่า stone ลงไปครับ โอเคตอนนี้ผมเรียนรู้ engram มาหมดแล้วนะครับ หลักๆทุกๆอย่างที่สำคัญเรียนรู้มาหมดแล้วทีนี้เราก็มา craft กันเลยรู้สึกว่าตอนนี้เราต้องการหินนะครับผมยังไม่มีหินเลยเดี๋ยวเราจะใช้ขวานนะครับในการหาหินกันก่อนเอาขวานมาไว้ที่เลขหนึ่งนะครับ มาตีหินตรงนี้เลย เอาสัก100 กว่าๆก็น่าจะพอเพราะว่ามันไม่ได้ใช้เยอะอะไรมากมายนะครับ กระโดดมาทางนี้เลย ตัวแรกที่เราจะต้องคราฟนะครับจะเป็นท่อเฉียงในการดูดน้ำครับอันนี้ครับผม เอามา1อันก็ได้หรือว่า2อันก็ได้ถ้าเราไม่พลาดก็ใช้แค่อันเดียวนะครับ แล้วก็จะมีท่อตรงครับผม ท่อตรงนี่จะใช้เยอะหน่อย แล้วก็ท่อขึ้นด้านบน มันจะมีท่อตรงแบบแนวนอนกับแนวตั้งนะครับเอามาเยอะๆหน่อยแล้วก็จะมี จุดนะครับที่ปล่อยน้ำอันนี้เลยครับตัวนี้จะเป็นจุดในการปล่อยน้ำนะครับลงแปลงปลูกผักของเราโอเค พอเราได้มาแล้วก็ให้เรามาเซตไว้ที่เลข1 2 3 4เลยครับจะได้ง่ายต่อการใช้งาน โอเค วางท่อดูดน้ำมาทางด้านนี้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าแปลงปลูกผักเราอยู่ประมาณไหนอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมเราก็ต่อมาประมาณนี้ครับน่าจะได้ โอเคตรงนี้เลยครับแล้วก็ใช้ท่อสูงครับขึ้นมาก่อน1จุด ตามด้วยท่อยาวนะครับ โอเค ท่อยาวมาอีกสักชุดหนึ่งดีไหม อีกสักชุดหนึ่งได้หรือเปล่าผมกลัวว่ามันจะไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าเราปล่อยน้ำตรงนี้ก่อนเลย1จุดแล้วกัน แล้วก็ต่อท่อยาวมาอีกนะครับ2ชั้น แล้วก็ปล่อยอีก1จุดครับผม ประมาณนี้แหละเพื่อความชัวร์เราจะได้ไม่ต้องทำหลายรอบนะครับ ได้ไหมได้ไหม น่าจะได้หมดให้เราเช็คน้ำนะครับถ้ามันได้น้ำก็จะขึ้นมา600นะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นมา600หมดแล้วครับผม เดินเช็คให้ทั่วเลย ผมว่าน่าจะโอเคแล้วแหละตอนนี้ ดูจากแปลงแล้วชุ่มชื้นเลยครับ เรียบร้อยครับจุดปล่อยน้ำเราได้หมดแล้วลำดับต่อไปก็จะเป็นการหานะครับปุ๋ยเลยปุ๋ยก็เดี๋ยวเราไปจับ Phiomia กันเลยดีกว่าไปจ๋อไปกับพี่ต้องการเป็นเบอร์รี่สีม่วงด้วย Mejoberry โอเคมี100กว่านะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ก็จะจับแบบ passive ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าสายพันธุ์ในนูนากิมันจะจับแบบ passive ได้ด้วย โอเคแมงปอเพียบหมดเลยจัดการไปกระจุย เมื่อวานผมน่าจะเจอแถวนู้นนะครับมีอยู่ครับผม ด้านหน้านี่ก็มี1ตัวเนี่ยโอเค เลเวลเท่าไหร่ก็ได้นะครับไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว ให้มันจับง่ายที่สุดก็ยิ่งดีตัวนี้เลเวล88น่าจะจับสักพักหนึ่งครับผมระหว่างนี้ก็เดี๋ยวฆ่าเป็นดีโลไปก่อนดีกว่าจัดไปเสียบไป1ทีเรียบร้อย อุปกรณ์แล้วก็อาวุธวันนี้ก็ไม่ได้เตรียมมาด้วยเฮ้ยเดี๋ยวแมงปอเพียบจัดไปจัดไปเข้ามาเข้ามาให้หมดเลยเรียบร้อยยังไม่หมดโอ้โหมาเยอะมากหลายตัวเหลือเกิน เสียบแหลกเข้ามาดิเข้ามาดิเสียบแหลกมายังไม่หมดหมดยังน่าจะหมดแล้วมั้ง มีของด้วย เป็นสักกระเบือนะครับไม่ได้ใช้อะไรเดี๋ยวจับหมูกันต่อเลยเฮ้ยงูจับไปแล้ว อุ้ยโดนไปหนึ่งที โดนแมงปอด้วยหรือเปล่าเนี่ยเหมือนแมงปอจะสลบเลย น่าจะใช่มั้ง ไอหอกพิษนี่มันก็ดีก็จริงแต่ว่าอันตรายนิดนึงครับ ไอหมูตอนนี้หนีไปแล้วด้วยดิ แมงปอนี่น่าจะหลับยาวเลยครับ หมูตัวนี้ทำไมมันไม่สู้วะเนี่ยอ๋อมันเป็นหมูที่ยังไม่โตเต็มที่ดีนะครับผม ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปวิ่งหาหมูเองดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้ผมแทงพลาดนะครับไปโดนแมงปอสลบยาวแล้ว ไม่เป็นไรปล่อยไป เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ดู มันเป็นหมูที่แบบยังเด็กอยู่นะครับเดี๋ยวเราต้องไปหาตัวที่โตเต็มวัยแล้ว วิ่งหากันต่อเลย ไม่น่าจะหายากเท่าไหร่หรอก ด้านหน้านี้มีอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีอะไรด้วยเนี่ยอะไรสลบอยู่นี้ครับอ๋อเป็นดีโลนะครับผมแล้วก็มีคนขี่อยู่ด้วยโอ้โหสลบทั้งคู่เลยเหรอ สงเคราะห์ให้มันหน่อยไปจัดไปโอ้โหตายยากใช้ได้เลยนะเนี่ย เลเวล72ของมันนี่โคตรอึดเลยครับ ของก็ไม่มีอะไรดี เดี๋ยวจับพี่หมูกันต่อเลย พี่หมูตัวนี้เลเวล112นะครับผม ไม่น่าจะจับยากเท่าไหร่ เลเวลน้อยๆก็ไม่ค่อยมีด้วยเดี๋ยวเอาตัวเลเวล112นี่แหละ เราสามารถยืนรอแล้วก็ป้อนได้เลยครับ คือเวลามันกินเสร็จมันก็จะหิวทันทีเลยแล้วก็เก็บขี้มาด้วย เดี๋ยวเราจะเรียกว่าปุ๋ยดีกว่านะครับจะได้ดูสุภาพนะครับผมเก็บปุ๋ยมาโอเคตอนนี้เหลืออีกนิดเดียวก็จะจับได้แล้วนะครับเมื่อกี้ก็ให้ปุ๋ยผมมาแบบเพียบไปหมดเลยเนี่ย ได้มากี่ก้อนแล้วก็ไม่รู้ครับโอ้โหได้ปุ๋ยมาเยอะมาก โอเคจัดไปเรียบร้อยครับจับพี่หมูได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวคราฟที่ขี่แล้วก็ขี่กลับบ้านกันเลยครับ เป็นตัวผู้ตัวเมียเนี่ยตัวนี้ เป็นตัวเมียด้วยโอ้โหหน้าตาก็น่ารักใช้ได้ครับ ที่ขี่ของมันตอนนี้เราขาดอะไรบ้างเอ่ย ผมเรียน engram มาหรือยังยังไม่รู้เลยยังไม่ได้เรียนมานะครับ ที่ขี่มันก็คลาสไม่ยากเท่าไหร่ ตอนนี้ขาดหนังแค่20เองนะครับเดี๋ยวเราไปล่าหนังกันก่อนดีกว่า เตรียมอาวุธให้พร้อมเลย โอเค ตามมาพี่หมูตามพี่มาเลย เราจะฆ่าตัวอะไรดีเนี่ย ด้านหน้านี่มีของด้วยนะครับของอะไรเอ่ยมีอยู่2จุดนะครับผมเฮ้ยเป็นหนังโอ้โหเหมือนโชคเข้าข้างครับเราเจอหนังฟรีครับ แล้วก็อันนี้โอ้โห เป็นของดีเพียบเลยเก็บมาก่อน อันนี้ปุ๋ยก็ดีใช้ได้เลยครับเป็นแบบ massive เลยครับเราเอามาหมดเลยได้หรือเปล่า ตัวไม่หนักใช่ไหมโอเคได้อยู่นะครับผม เพิ่มน้ำหนักให้หมูไปก่อนนะครับแล้วก็เพิ่ม damage ไปเลยโอเค damage ไปที่ 1,000 แล้วนะครับไปทีนี้ก็กลับบ้านกันเลย ส่วนพวกดีโลนี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยมาเอาวันหลังดีกว่านะครับตอนนี้มันลงไปตีตัวอะไรอยู่เนี่ย เหมือนมันจะไปตีตัวอะไรสักอย่างนะครับเฮ้ยตีคนเฮ้ยเดี๋ยวพี่ช่วยเอง จัดการจัดการเร็ว ขึ้นก่อนขึ้นก่อน แสดงว่าไอชุดก่อนนี่น่าจะโดนคนฆ่าแน่นอนเลยเนี่ย ตีไปตีไป คนนี่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าตายยากเหลือเกินครับ พาดีโลขึ้นมาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะจัดการคนด้วยตัวเราเองนะครับผม ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเพื่อนเร็ว พี่หมูตอนนี้ยังช้าอยู่เลย เดี๋ยวคนมันต้องเจอพี่น้อง โอเคอยู่นั่นแหละ ว่ายน้ำอยู่เลยเดี๋ยวเจอกันจัดให้มาเข้ามาอยู่ในน้ำทำไมมันยิงปืนได้วะเนี่ยเรียบร้อยครับสลบไปแล้วครับผม แต่ว่าสลบปุ๊บก็ตื่นปั๊บเลยครับเสียบไปตายโอเค ได้ของมา2อันนะครับ มีของอะไรบ้างหรือเปล่ามีลูกกระสุนมีปืนเก็บปืนมาก่อน ตอนนี้ต้องการปืนหลายๆกระบอกนะครับเฮ้ยน้ำหนักเกิน พอเก็บปืนมาเยอะแล้วน้ำหนักเกินเลยครับ ต้องทิ้งปืนแล้วโอเคทิ้งไปก่อนกระบอกหนึ่งนอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรสำคัญแล้วล่ะ ตรงนี้มีอะไรบ้างหรือเปล่า มีปุ๋ยนะครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บดีกว่ามีปุ๋ยแล้วก็เลือดปิง เลือดปิงนี่ก็หายากใช้ได้รู้สึกเซิร์ฟนี้จะไม่ค่อยมีปิงเท่าไหร่เก็บโพลิเมอร์มานะครับก้อนหินนี่ทิ้งไปเลย โอเคแล้วก็มีไม้ทิ้งไปก่อนนะครับตอนนี้ก็มาถึงจุดที่มีแมงปอแล้วครับไม่แน่ใจว่าแมงปอเราตื่นหรือยังนะตื่นหรือยังเอ่ย โอเคแมงปอตื่นแล้วนะครับผมไปพวกเรากลับบ้านกัน ตามพี่มาเลยเฮ้ยพี่งูอีกแล้วจัดไปหนึ่งดอก เรียบร้อยครับไปหมูตามมา ตามมาไหวหรือเปล่า ว่ายน้ำไวใช้ได้ครับผม โอเคอยู่ เพราะว่าตอนนี้ปุ๋ยก็ไปเก็บไว้ที่ตัวหมูหมดแล้วนะครับเพราะว่ามาเก็บไว้ที่ผมเมื่อกี้ก็หนักเกินไป เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเอานกยักษ์ไปคีบก็ได้ เดี๋ยวเราขึ้นด้านบนเลยนะครับ ใช้นกยักษ์ให้เกิดประโยชน์ดีกว่า จอดตรงนี้เลยครับผมโอเค แล้วก็นกยักษ์ไปต่อ มันจะได้ไวขึ้นนะครับไม่เสียเวลากันอยู่ หมูเราก็ไวใช้ได้เนี่ยเกือบจะถึงอยู่แล้วนะครับโอเคคีบมา แล้วก็เดี๋ยวจะโยนมันลงไปด้านล่างเลย โยนตรงนี้เลยครับเรียบร้อยครับผม เหมือนจะติดอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมกระโดดลงก่อนดีกว่า ไอหมูไปก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนั่นแหละ แล้วทีนี้ก็ตามพี่มาเลยจะได้ไปใส่ปุ๋ยกันโอ้โหติดช้างอีก เดินไม่ได้ครับต้องเป่าให้มันตามมาก่อน ตามมาตามมามาทางด้านนี้เลย โอเคครับเชื่องอยู่ครับผมตัวนี้ ว่านอนสอนง่าย หยุดตรงนี้เลย แล้วก็อุปกรณ์ที่เราไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวเก็บไว้ที่หมูก่อนเราเอามาแต่ปุ๋ยอย่างเดียวพอครับ เอาปุ๋ยมาให้หมดเลย เราจะเริ่มเดินใส่นะครับ massive กันก่อนเลยดีกว่า แปลงบนนี้จะใช้เป็นปุ๋ย massive หมดเลยนะครับ แปลงล่างก็เป็นปุ๋ยธรรมดาแล้วกัน โอเคใส่ไปก้อนหนึ่งพอ ขึ้นมาเป็นเท่าไหร่เนี่ย 35,000 เลยนะครับ เรียกได้ว่าขึ้นเยอะใช้ได้เลยครับผม เจ๋งเลยเจ๋งเลยจัดไป พอเราใส่ปุ๋ยปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นลักษณะของพืชนะครับต้นเล็กๆขึ้นมาเลยครับ เรียงกันไปอย่างละหนึ่งไปก่อน โอเค แปลงถัดไปเลยครับ อีกไม่น่าจะนานเราก็น่าจะได้ต้นไม้กันเลยครับ น่าจะประมาณสัก 3-4 part มันก็น่าจะได้แล้วครับผม มันใช้เวลาในเกมประมาณสัก7วันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันอัปเดตอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่ว่าเมื่อก่อนมันใช้ประมาณ7วันครับผม ต้นนี้จัด massive ไปเลย2แปลงแรกนี่เล่นเป็น massive ไปเลยนะครับ โอเค ปุ๋ย massive นี่น่าจะได้มาจาก NPC นะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราหาธรรมดามันจะเจอหรือเปล่าแต่รู้แต่ว่ามันเป็นปุ๋ยที่แบบดีมากๆครับตัวนี้ เดี๋ยวก้อนสุดท้ายแล้วจัดไป พยายามที่จะให้ได้แปลงละ 35,000 ก็แล้วกัน แปลงนี้เดี๋ยวใส่ไปรัวๆเลย มันจะได้ 35,000 หรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้ได้ 45,000 เลยนะครับเกินไปหน่อยไม่เป็นไรเพราะใส่ไปหลายก้อนนะครับ แปลงนี้ก็จัดไปสัก4ก้อนแล้วกันโอเค4ก้อนได้ 30,000 นะครับผม มันเป็นปุ๋ยแบบธรรมดาด้วยแหละ ตรงนี้ก็4ก้อน แล้วก็มาแปลงนี้ต่อเลยครับ แปลงนี้อีก4ก้อนเช่นกัน ไม่พอนะครับทีนี้ก็มาปั๊มปุ๋ยกันต่อเลย จาก Phiomia ตัวนี้เลยนะครับ ใส่เป็นเบอร์รี่ขาวเข้าไปแล้วก็ remote use item นะครับเดี๋ยวมันก็จะให้ปุ๋ยกับเราแบบเยอะแยะมากมาย ส่วนมากก็จะให้ได้เรื่อยๆครับผม แทบจะไม่มีวันหมดกันเลยทีเดียวไอ้ตัวเนี้ย สามารถผลิตปุ๋ยได้ดีมากๆโอเคประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง เก็บมาก่อน โอ้โหได้เพียบครับผมอุ้ยหล่นหล่นหล่น จะกดเก็บปุ๋ยไปโดนแบบขึ้นมันกระเด็นเกือบตกน้ำตกลงไปด้านล่างเลยเมื่อกี้ เก็บปุ๋ยมากระจุยกระจายแบบโอ้โหหลายจุดมาก มีอยู่ทางฝั่งนี้อีกนะครับ โอเคเรียบร้อยครับได้ปุ๋ยมาครบแล้วมาใส่ต่อเลย ใส่ไปอีก เยอะๆเลย โอเค ประมาณนี้ผมว่าก็น่าจะโอเคนะครับ ทีนี้ถ้าใครอยากจะให้ผลผลิตมันดีขึ้นก็เอาปุ๋ยนะครับไปหมัก ในจุดหมักปุ๋ยเลยครับผมเราก็จะได้เป็น fertilizer มาครับตัวนั้นก็จะดีกว่าเดี๋ยวผมจะ craft มาด้วยดีกว่า ให้เราพิมพ์คำว่า bin เข้าไปนะครับ แล้วก็ craft อันนี้ขึ้นมาเลยครับ โอเค ทีนี้ลำดับต่อไปก็จะเป็นการ craft compost bin นะครับ เพื่อมาทำ fertilizer นะครับผม ตอนนี้ก็ขาดเป็นไฟเบอร์กับไม้ไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวเราหาไฟเบอร์ก่อนเลยนะครับ ไฟเบอร์ก็จะได้จากพวกพุ่มไม้พวกนี้แหละ ถ้าเรามีเคียวก็จะหาแบบง่ายดายเลยครับ สบายๆเลยครับผม ไม่ต้องใช้เยอะมาก เอาแค่ 5 อันก็พอ แล้วก็จะเป็น thatch นะครับผม thatch นี่ก็จำเป็นเอามาเยอะๆเลย เราต้องการ thatch ประมาณสัก 1,000 นะครับ ตอนนี้ ได้หรือเปล่า 1,000 หาไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวตีฝั่งนี้ให้หมดเลย เพราะว่าฝั่งนู้นเดี๋ยวผมจะเหลือไว้นะครับ บางจุด มันจะได้สวยงามกว่า ถ้าเราตีมันหมดมันก็จะไม่สวย ให้มันเหลือไว้บ้าง ไม่งั้นเดี๋ยวโลกร้อนด้วยครับ ไม่ใช่อะไร ทีนี้ก็เป็นไม้บ้าง โอเค เก็บไม้มา โอ้โห ด้านหน้าทีเล็กตัวเบลอเทอร์ มากัดแถวแถวบ้านเราด้วย เดี๋ยวเตียงพังพอดี คิดว่าตอนนี้ทุกๆอย่างน่าจะโอเคนะครับ เราก็กลับไปที่บ้านเพื่อ craft compost bin กันเลยครับผม เอามาสัก 5 แปลงพอ ถึงหรือเปล่า ได้ 10 เลย แต่เราเอาแค่ 5 พอนะครับ พอได้มาแล้วก็ให้เราใส่ไว้ที่เลข 1 เลข 2 อะไรก็ได้ครับ จะได้วางง่ายๆหน่อย ผมจะวางตรงไหนดีเอ่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะวางไว้ใต้บันไดตรงนี้เลยนะครับ มันจะได้ดูแบบไม่น่าเกลียดเกินไป พอหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เรามีมาทั้งหมด 5 จะพอวาง 5 อันไหม น่าจะพออยู่มั้ง สงสัยน่าจะพอดี หรือว่าได้แค่ 4 สรุปเลยก็คือว่าวางได้แค่ 4 เองนะครับ งั้นก็เอาแค่ 4 พอแล้วกัน ขี้เกียจทำมาเยอะ ไอจุดที่เกินมาเมื่อกี้ก็เอามาใส่เก็บไว้ก่อนเลยครับ ใส่ตู้นี้เอาไว้ โอเค ทีนี้ก็เอา thatch นะครับไปใส่เลย thatch มาใส่แบบเยอะๆหน่อย สัก 400-500 นี่ครับ ใส่ไปเลย ผมใส่ไป 900 เลยมากเกินไปมั้ง 400 ก็พอนะครับผม อันนี้ก็เอาอีก 400 โอเค 300 400 ก็ได้ครับ จริงๆแล้วมันใช้แค่ไม่เท่าไหร่หรอก แต่พอดีว่าอันนี้มันเป็นแบบ stack plus ในการรวมพวก thatch อะไรมาด้วย เราก็เลยใส่ได้เยอะหน่อย ตอนนี้ใส่ thatch ไปครบแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาหาปุ๋ยเพิ่มเติมเลย ตอนนี้ต้องการปุ๋ยแบบเยอะๆหน่อย สักประมาณ 30 นะครับ น่าจะโอเค ต้องการปุ๋ย 30 ครับผม จัดมากระหน่ำรัวๆมาเลย ตอนนี้ผมก็รวบรวมนะครับ ปุ๋ยมาจาก Phiomia ได้เยอะแล้วนะครับ ทีนี้ก็เอามาใส่หมักไว้เลยนะครับ มันจะได้กลายเป็น fertilizer นะครับ ในอนาคตครับผม ใส่ให้เต็มไปเลยครับ ถ้าใครที่ไม่ได้ลง mod ก็ใช้ thatch ประมาณ 100 อันก็ได้ ต่อปุ๋ยประมาณสัก 4-5 ก้อนนะครับ ก็ว่ากันไป ต้องคอยมาดูอ่ะ ผมก็จำไม่ค่อยได้เลยครับ แต่อย่างน้อยๆก็ต้องใช้ thatch ประมาณ 100 แล้วก็ปุ๋ยประมาณ 3-4 ก้อนครับผม ต่อการหมัก fertilizer นะครับ 1 ถุงครับ โอเค เติมไปให้เต็มเลย เรียบร้อยครับผม ที่เหลือก็เอาปุ๋ยนะครับ ที่เราได้มาใส่ให้เต็มเลยดีกว่า ใส่ทุกๆแปลงนะครับให้เต็มไปเลยเติมไป เรียบร้อยมาแปลงนี้ต่อเลยครับ หลังจากที่เราทำตามขั้นตอนนะครับเราก็จะได้เป็นต้นไม้ต้นเล็กๆแบบนี้นะครับดูน่ารักกันเลยทีเดียวแต่จะใช้เวลาในการโตนานนิดนึงทีนี้ลำดับต่อไปก็จะเป็นการต่อเติมนะครับให้มันสวยมากขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะมาเอา railing ในตัวช้างก่อนดีกว่า เราต้องการ railing นะครับ เอามาสัก30น่าจะพออยู่มั้ง ไม่แน่ใจว่าจะพอหรือเปล่านะครับ มาต่อ railing กันให้หมดเลยทุกจุดเลยนะครับเริ่มจากจุดตรงนี้ก่อนเลยครับผม เราจะได้ไม่ต้องเดินตกกันอยู่โอ้โหตรงนี้วางไม่ได้นี่ พลาดไปนิดนึงเราขาดเป็น Foundation Support นะครับ แย่เลยครับทำไงดี มันมีวิธีล่ออยู่นะครับผมโดยการวางไปสักจุดหนึ่ง เดี๋ยวผมต้องการเป็น pillar มาก่อน pillar ที่ตัวผมมีหรือเปล่ามีอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะแต่ถ้าทำได้ก็จะสวยมากขึ้นครับ วาง pillar ตรงไหนดี ต้องเป็นด้านล่างมั้งเนี่ย โอเคนะครับตรงนี้ได้ไหม ยังไม่ได้ครับเดี๋ยวต้องลงไปวางอีกนี่ มันต้องต่อไปถึงชั้นล่างได้ครับ เหมือนจะไม่ได้เดี๋ยวผมต้องลงไปเลยนะเนี่ย จุดตรงไหนได้บ้าง ตรงนี้ได้หรือเปล่า วางยากนิดนึงครับน้ำตรงนี้มันแบบมองไม่เห็นครับผม โอ้โหลายตาเดี๋ยวผมลายตามาก มึนไปหมดแล้วไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ต้องหาจุดที่วางง่ายกว่านี้ ไม่งั้นยากแน่นอน เดี๋ยวต้องลงด้านล่างนี้ให้ได้โอเคครับได้เลยครับ เดี๋ยวต้องขึ้นไปดูก่อนว่าประสบความสำเร็จหรือเปล่า ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ด้วยเดี๋ยวต้องดำลงมาด้านล่างก่อนมาขึ้นฝั่งนี้ดีกว่าโอเค มองไม่เห็นอะไรเลยต้องเดาเอานะครับ แล้วก็ต่อเป็น railing ต่อเลยครับได้ไหมได้อยู่ครับผม ทีนี้ก็วางให้ครบจุดตรงด้านนอกตรงนี้ไม่ได้นะครับต้องมาต่อด้านนอกอีกหนึ่งจุดครับทีนี้ โอ้โหยากนิดนึง เอาไงดี ต้องลงน้ำอีกรอบนึงนะครับทีนี้ เสี่ยงดวงไปเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กำลังจะมาวาง แล้ววางโคตรยากเฮ้ยตรงไหนได้ตรงไหนได้ตรงนี้ได้ จัดไปก่อนจัดไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาแก้ ได้ไหมได้ไหม ได้แล้วครับผม เรียบร้อย เมื่อกี้ไอ้จุดที่ผมต่อมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมต่อขึ้นมาตรงไหนนะผมไม่อยากจะให้เป็นแบบว่ามีเสาโผล่ขึ้นมานะครับเวลาโผล่ขึ้นมาแล้วมันดูไม่ค่อยสวยไง เดี๋ยวต้องมา demolish ออกด้วยครับแบบนี้ไม่ได้ไม่สวยงาม ต่อยาวมานี่เลยแล้วกันตรงนี้ไม่ได้ไม่เป็นไร งั้นเอาเป็นว่าเอาตรงนี้ออกเลยแล้วกันนะครับ มันจะได้ดูแบบเสมอเสมอหน่อย ต่อมาทางนี้แทนแล้วกัน โอเคครับ ต่อล้อมเป็นสวนผักไปเลย ด้านนี้เลยแล้วกัน มาอย่างนี้เลยนะครับ โอเค ให้มันเข้าด้านหน้าด้านเดียวพอ จุดตรงไหนจะเป็นทางเข้าดีเนี่ย ตรงนี้มาก่อน มาเข้าทางนี้แล้วกันนะครับผม โอเคอันนี้คือสวนปลูกผักของเรานะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ลำดับต่อไปก็จะเป็นการเอาเสาออกนะครับจะได้ดูสวยงามมากขึ้นครับผมพอเราวางเสร็จแล้วถ้าเราเอาเสาออกเนี่ยมันก็จะสามารถใช้ได้ปกตินะครับให้เราเล็งให้ดีนิดนึงอย่าพลาดเด็ดขาด โอเคเรียบร้อยเป็นไงข้างบนได้ผลไหม น่าจะได้ผลอยู่นะครับยังไม่แตกครับทีนี้ก็มาเล็งเสาต่อไปกันเลยเสาต่อไปอยู่ตรงไหนเอ่ย ห้ามพลาดนะครับ พลาดนี่งานเข้าแน่นอน น่าจะเป็นเสานี้มั้งดูยากนิดนึงครับผม ผมว่าน่าจะใช่แหละเอาออกเลยแล้วกัน เรียบร้อยครับ น่าจะประสบความสำเร็จอยู่มั้งเฮ้ยหล่นหล่นหล่นโอ้โห โอ้ my god ตกน้ำไหม โอ้โหโชคดีตกลงมาในน้ำ ไม่งั้นได้ตายกันแน่นอน โอ้โห ไหลหล่นลงมาเนี่ยจากน้ำตกเลยทีเดียวเดี๋ยววิ่งขึ้นไปก่อน แต่ว่าโอเคแล้วเมื่อกี้เราประสบความสำเร็จแล้วนะครับบ้านเราไม่พังครับผมในที่สุดเราก็ได้แปลงปลูกผักที่สวยงามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับงั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ